สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ เดี๋ยวจะทำท้ายคลิปเป็นในเรื่องของภาพรวมนะครับของความรักความสัมพันธ์เป็น guideline ให้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปให้ในคลิปหน้านะครับ และในคลิปนี้นะครับอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึง ตอนนี้มีช่องทางให้สมัครสมาชิกนะครับ เพิ่มเติมเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถที่กดสมัครได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 20-50 บาท แล้วแต่ตัวคุณเองจะเลือกแพ็กเกจไหนนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 และก็เช่าบูชาตะกรุดแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ มี 3 แบบให้เลือกนะครับ หรือว่ามีอื่นๆ แบบอื่นๆให้ดูนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาที่ boopaya 59 ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการ เช่าบูชานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินการงานกันเลยนะครับ การเงินการงานของชาวธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนนี้นะครับไพ่เมลาเอเนจีโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีไพ่การงานขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร เป็นไพ่ไม้เท้ามีถึง 4 ใบ 1 2 3 4 นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของความคิดนะครับ หรือมีการต่อยอดมีการพัฒนา มีการเริ่มต้นใหม่อะไร อยู่หลายอย่างพอสมควรเนาะสำหรับชาวธนูอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคสักนิดหนึ่งเข้ามาทดสอบกับจิตใจของตัวคุณเอง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไม้เท้าเนี่ยมันค่อนข้างดีนะในเรื่องของการงานเกิดขึ้น แต่ไพ่เหรียญเนี่ยยังไม่ปรากฏในเรื่องของการเงินโดยตรง เดี๋ยวจะมาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ไพ่การงานของตัวคุณนะครับขึ้น1ไม้เป็นตัวตนของตัวคุณเลย นั่นหมายความว่าชาวธนูลัคนาธนูมีสัญญาณในลักษณะของการเติบโตการพัฒนาการต่อยอด การที่จะมีการงานนั้นดีขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก่อนที่คุณจะมีปัญหา สิ่งต่างๆที่เข้ามารบกวนกับตัวคุณบ้างในเรื่องของการงาน เพราะบางทีอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจ หรือบางคนอาจจะอยากเริ่มต้นงานที่ใหม่นะครับ รู้สึกอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจเบื่อกับในเรื่องของการงานพอสมควร ก็เลยอยากจะแสวงหางานที่อื่น เพราะหนึ่งไม้มันหมายถึงการต่อยอดการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นหนึ่งไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะหางานใหม่ มีโอกาสจะได้การงานใหม่ที่ดีได้นะครับ มี Page of Wands มาด้วย หนึ่งไม้กับ Page of Wands เนี่ยเป็นการเริ่มต้นการขยับ ขยายด้วยนะครับเพราะว่ามีไพ่ Eight of Wands เกิดขึ้นด้วย Eight of Wands คือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันหรือการขยับขยายในเรื่องของการงานเพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้บางคนอาจจะแสวงหาในเรื่องของการที่จะไปอยู่ที่ใหม่เลยนะครับก็คือพูดง่ายเปลี่ยนงานแต่บางคนนะอยากจะขยับขยายในเรื่องของโอกาสในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานที่มีการต่อยอดมีการพัฒนาตรงนี้แบบก้าวกระโดดเนาะเพราะว่าชาวธนูลัคนาธนูนะครับในช่วงของเดือนนี้ดาวประจำตัวนั้นโคจรไปอยู่เรือนนำหน้าลัคนาแล้วการที่ดาวพฤหัสบดีนั้นคือดาวตัวตนของตัวคุณในดวงชะตานะครับเดินหน้าไปที่เรือนศาสตร์ชะหมายถึงการก้าวหน้าการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะมีการงานนั้นประสบความสำเร็จได้ที่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะเติบโตหรือการพัฒนาในเรื่องของการงานศักยภาพของการงานจะค่อยๆดีขึ้นแต่คุณอาจจะต้องใช้การประคองในเรื่องของการงานไปสักระยะหนึ่งก่อนเพราะในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหานิดนึงกับในเรื่องขององค์กรนะครับหรืออาจจะมีความร้อนอกร้อนใจสักนิดนึง Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวตนของตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่มีแบบ เขาเรียกว่าคิดอะไรเร็วเกินไปหุนหันพลันแล่นนะครับต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามอยู่ในสติความคิดของตัวเองสักนิดหนึ่งเพราะว่า control ในเรื่องอารมณ์ของตัวคุณเองเพราะว่ามีไพ่ที่มันไม่ได้ดั่งใจมา2ใบ เห็นไหมครับไพ่มันไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรครับมันมี Five of Cups เกิดขึ้นด้วยต้นเหตุของความไม่ได้ดั่งใจก็คือ Five of Cups Five of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกเลยว่าตัวตนของตัวคุณเองยึดติดบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นสังเกตดูหน้าไพ่เลยนะครับว่าตัวตนของตัวคุณเองไปโฟกัสกับถ้วยที่มันเป็น3ถ้วยอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันพังทลายลงไปต่อหน้าแต่2ถ้วยมันอยู่ข้างหลังคุณกลับไม่ได้ใส่ใจไม่ได้หันไปมองเลยดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูลองปรับ mindset ของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอยู่ที่ทำงานเก่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันมีความร้อนอกร้อนใจมันมีความไม่ได้ดั่งใจแบบนี้แต่คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่อยากทนไงคุณอยากจะไปตายเอาดาบหน้าคุณรู้สึกเหมือนเบื่อละไม่อยากจะอยู่ละเพราะอยู่ตรงเนี้ยมีแต่อารมณ์ความรู้สึกที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือต้องมีปัญหากับคนในองค์กรอยู่ตลอดเวลาคุณเลยรู้สึกเหมือนกับว่างั้นเราไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไหมเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนพังทลายไปแล้วแต่ตามจริงไพ่ยังบ่งบอกว่าถ้าเกิดคุณยังอดทนแล้วคุณยังต่อสู้นะครับหรือทวงความยุติธรรมของตัวเองกลับมาได้เนี่ยมันยังมีโอกาสนะมีขึ้นไพ่ Justice เกิดขึ้นด้วย Justice เนี่ยคือไพ่ของความแบบยุติธรรมนะครับไพ่ของความที่สามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้สามารถที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างในการลงรอยการเคลียร์ปัญหาการขจัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความยุติธรรมแล้วคุณจะได้ความยุติธรรมนั้นกลับคืนมาบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปเราเปลี่ยนอารมณ์เป็น การต่อสู้หรือการแบบทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอ่ะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จหรือสามารถที่จะต่อยอดไปได้ในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไพ่ Eight of Wands เกิดขึ้นบางทีคุณอาจจะได้ตำแหน่งหรืออาจได้ชื่อเสียงแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาได้มีไพ่มาการันตีอีกหนึ่งใบคือ Queen of Wands เลยทีเดียว Queen of Wands เนี่ยคือไพ่ที่คุณสามารถที่จะได้รับการแบบควบคุมสถานการณ์กับการงานนั้นได้เป็นปกติที่ดีขึ้นนะครับหรือสามารถที่จะมีในเรื่องของการงานนั้นจะ control ได้ดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือกับตัวคุณได้ด้วย King of Cup เกิดขึ้น King of Cup เนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาคอยช่วยเหลือให้กับตัวคุณเองนะครับได้ประสบความสำเร็จที่ดีหรือสามารถที่จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับทิศทางที่ดีเกิดขึ้นดาวกัมมะคือดาวการงานจะเป็นเกษตรนะครับในช่วงหลังประมาณ น่าจะประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยกุมดาวราหูคือมีปัญหามีอุปสรรคมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานมีองค์กรต่างๆมีแต่ความเศร้ามีความวิตกความกังวลไปหมดเลยมีความเซ็งความเหนื่อยต้องแบกรับภาระปัญหาต่างๆนะครับคุณต้องการความยุติธรรมแต่ถ้าเกิดคุณแบบ คุณไม่รอเคลียร์ปัญหาใดๆแล้วคุณไปสมัครงานใหม่มันก็ทำได้แหละนะครับคุณก็ไปอยู่ในที่องค์กรใหม่ได้แหละแต่มันไม่เติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าคุณอยากเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปแล้วคุณจะเคลียร์ปัญหาได้เพราะไพ่มันบอกว่าคุณสามารถจะเคลียร์ปัญหาได้นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นี่คอยช่วยเหลือด้วยนะ มีโอกาสในเรื่องของการงานนั้นจะพัฒนาที่ดีได้และมีคนคอย support อย่างน้อยผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เขาก็จะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้แบบช่วยเราโดยตรงแต่เขาก็อาจจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้คุณเพียงแค่ต้องนิ่งแล้วก็เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างและพยายามแบบปล่อยวาง นะครับแล้วก็พยายามงัดศักยภาพของตัวเองออกมาเพื่อให้เราได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอะไรที่มันมีปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะค่อยๆเคลียร์ไปและพยายามแบบนิ่งๆเงียบๆสักนิดนึงอย่าเพิ่งเปิดเผยทั้งหมดเราควรมีแผนการสักนิดนึงเนาะเพราะว่าไพ่ The High Priestess เนี่ยคือไพ่ที่บอกว่าทุกอย่างอย่าเปิดเผยอย่าชัดเจนเกินไปเพราะถ้าเกิดชัดเจนหรือเปิดเผยเกินไปมันอาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้เราต้องมีกลยุทธ์และชั้นเชิงสักนิดหนึ่งนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างเพราะว่าไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มีโอกาสที่จะต่อยอดได้ถึงแม้การงานถึงแม้เราจะไปทำงานที่อื่นมันก็ทำได้แหละเนาะสามารถที่จะได้งานใหม่ก็ได้แต่ถ้าเราอยู่ที่เก่าก็มีโอกาสได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับขอไพ่การเงินให้กับชาวธนูด้วยนะครับ โอเคเห็นไหมครับไพ่การเงินขึ้นมาละ10เหรียญเลยดังนั้นเนี่ยชาวธนูมีโอกาสในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จมากเลยนะครับมี10เหรียญเลยดังนั้นเนี่ย advance มากในเรื่องของการเงินสำหรับชาวธนูดาวเสาร์เป็นเกษตรนำหน้าลัคนาเนาะหมายถึงในลักษณะของการเงินนั้นจะประสบความสำเร็จมากๆเลย10เหรียญดังนั้นเนี่ยชาวธนูก็ยินดีด้วยเลยนะครับว่ามีโอกาสได้ในเรื่องของการเงินที่อู้ฟู่มากขึ้นการเงินนั้นได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นการเงินนั้นสามารถต่อยอดในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆการพัฒนาในเรื่องของการงานศักยภาพการลงทุนที่ดีบางคนมีโอกาสได้ในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานมีโอกาสในเรื่องของการได้บ้านได้รถได้อสังหาต่างๆที่ดีเพราะว่าอิทธิพลของดาวพันธุนั้นเป็นตำแหน่งโยกหน้าลัคนาเทียบเท่ากับดาวพฤหัสบดีคือดาวพันธุเนี่ยกลุ่มหลักด้วยหมายความว่าคุณมีโอกาสได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินก้อนใหญ่นะครับหรือบางคนอาจจะทำในเรื่องของการทำธุรกรรมสินเชื่อต่างๆกับธนาคารได้เงินก้อนใหญ่มาสร้างหลักปักฐานได้ประสบความสำเร็จจากไพ่สี่ไม้นะครับสี่ไม้หมายถึงการลงหลักปักฐานที่มีความมั่นคงมากขึ้นหรือในลักษณะของ การเงินที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งมากขึ้นด้วยนะครับก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะ guideline ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ก่อนนะครับใน เดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปในคลิปหน้านะครับให้ติดตามกันด้วยนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวธนูลัคนาธนูในเรื่องของ guideline ความรักด้วยนะครับ The Star 10 เหรียญนะครับ Judgment 1 เหรียญแล้วก็ไพ่ Death นะครับโอเคชาวธนูลัคนาธนูนะครับสำหรับปัญหาอุปสรรคถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีแน่นอนเพราะดาวความรักนั้นกุมดาวราหูเพราะว่าดาวความรักคือดาวพุธกุมกับดาวราหูคือความขัดแย้งการมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ในช่วงประมาณกลางเดือนจะค่อยๆดีขึ้นบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการพลัดพรากจากไกลกันเพราะมีปัญหากันเกิดขึ้นเพราะไพ่เดทเนี่ยแปลว่าไพ่ที่ห่างกันหรือไพ่ที่เลิกกันก็ได้เช่นกันดังนั้นอุปสรรคปัญหาของคุณนั้นกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีใครที่ระหองระแหงใจกันจะค่อยๆกลับมาคืนดีกันได้และสามารถที่จะเยียวยาจิตใจของตัวคุณเองได้ไพ่ The Star คือไพ่ของการเยียวยาจิตใจส่วนไพ่ Judgment คือไพ่ของการปลดปล่อยพลังงานแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของ สิ่งที่ดีต่อกันและกันได้หรือเป็นไพ่กลับมาคุยกันหรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมาในเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าติดต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาเป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งไพ่ The Star ก็คือความหวังใหม่แค่เราต้องฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจของตัวเราเองสักพักหนึ่งกลางเดือนไปแล้วดาวก็จะออกจากดาวราหูไปทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายเห็นแสงสว่างนำทางแล้วก็สามารถปลดปล่อยพลังงานด้านลบของตัวคุณออกไปหมดเลยนะครับทำให้คุณสามารถที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่า10เหรียญปรากฏขึ้นมาและไพ่1เหรียญ10เหรียญกับ1เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกเลยว่าคุณจะมีความสุขความหวังมีการเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันที่ดีใครที่แต่งงานแล้วก็จะได้ในเรื่องของความรักที่เป็นครอบครัวกันได้มากขึ้นลงตัวกันได้มากขึ้นมีความหนักแน่นมีความมั่นคงต่อกันและกันได้มากขึ้นมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับได้กลับมาคืนดีกันนะครับแล้วก็มีความมั่นคงกับความรักที่ดีต่อกันได้ส่วนใครที่ยังไม่แต่งงานก็หมายความว่าคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะต่อติดกันได้มากขึ้นคุยกันได้มากขึ้นอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ขจัดความคิดได้ด้านลบออกไปซะแล้วคุณก็จะค้นพบกับแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตเพราะ The Star หมายถึงแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตนะครับแล้วความมั่นคงของชีวิตและการที่จะได้เริ่มต้นกับความรักที่ดี เขารออยู่นะครับดังนั้นเนี่ยชาวธนูจะดีขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปก็ขอให้ชาวธนูและคณะธนูค่อยๆเป็นค่อยๆไปและทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและกลับมาดีกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวติดตามความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆในคลิปหน้าด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ